สวัสดีตอนเช้าค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า สวัสดีนะคะ วันนี้พาตามาตัดหญ้านะคะ แบกไกลๆ นู่นนะคะ แบกให้คุณยายนะคะ เต็มรถแล้วนะคะ ก็จะกลับแล้วนะคะ เอาหญ้าไปให้คุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ขอบพระคุณทุกๆ คะแนน ทุกๆ กำลังใจนะคะ กำลังขึ้นอ่อนๆ นะคะ ตอนนี้นะคะ อีกเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์จะได้ตัดนะคะ ก็ไปเอามาจากข้างในก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคะแนนทุกกำลังใจนะคะ ช่วยเหลือพวกเราตายายช้างชราสองเชือกนะคะ ให้คุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลิได้ทานผลไม้หวานๆ ก่อนนอนนะคะ บุญกุศลนำพาให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ที่ไลฟ์ทุกวันนะคะ ก็หาคะแนนนะคะ เพื่อซื้อต้นสับปะรด ค่าน้ำมันรถมาตัดหญ้านะคะ เลี้ยงคุณยายช้างทั้งสองเชือกนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน ท่านเมตตาด้วยนะคะ ฝากคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลิอีกสักช่องด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า จะเอาหญ้าไปให้คุณยายนะคะ หญ้าสวยๆ งามๆ เลย พูนรถเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็ว่าฝนตกทั้งคืนนะคะ วันนี้ได้มาตัดตอนเช้าๆ นะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ แดดออกนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า